มาเริ่ม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมา
ดูพระจันทร์
ดูพระจันทร์ครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะผมตั้งเวลาถ่ายก่อนครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งเวลาถ่ายเป็นบ่ สิบ
ตั้งเวลาถ่ายครับมันจะได้ไม่สั่นนะครับ อันนี้ก็ใช้โหมด M ถ่ายนะครับ ก็
มีคนถามว่าใช้โหมดอื่นได้ไหม
อ๋อ ก็ มันก็ได้ครับแต่ว่า
โหมด M ยังดีกว่า
อ่าโหมด M นี่มันจะปรับแสงปรับอะไรได้ครับบางทีแสงมากเกินหรือว่า
น้อยเกิน
น้อยเกินเราก็ปรับได้ครับ อ่าอันนี้ก็ ไอ เอส โอ อยู่ร้อยหนึ่งครับ speed shutter สามร้อยยี่ครับ ก็ที่ผมลองมาก็ อันนี้แหละที่ว่าแบบดูดีหน่อย ชัดหน่อยครับ แล้ว F ก็อยู่ที่ ห้าจุดหก ครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลยครับ น้องถือให้หน่อย
แป๊บนึงครับ คุณกำลังกินเป๊ปซี่ครับ
อ่า อ่า
ปิดปิดทำไมวะ
เริ่มแล้วครับ นับเวลาถ่ายแล้วครับ
ห้า สี่ สาม
ครับด้านในก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะปรับให้สว่างขึ้นอีกนิดครับ
แป๊บนึงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องกันเนี่ย
จะปรับแบบนี้ออกข้างใน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพอแล้ว
ไม่เสียงมันเข้าไป
อันนี้ครับก็ปรับ speed shutter ลงไหม อันนี้ก็น่าจะแจ่มขึ้นครับ แจ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเรา ลองอีกครับ นี่ speed shutter ที่หนึ่งร้อยครับ ว้ายนี่สว่างเกินครับ สักร้อยห้าสิบ ไม่มี ร้อยหกสิบ นี่ที่สองร้อยนะครับ ครับภายในก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับอ้อและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ